ป๊าด งามงามพี่น้อง อืม อืม อ๋อสวยๆเลยครับ ครับ อืม สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆหม่องทุกๆบอนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดเด้อครับ นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปทางฝั่งลาวครับเอ่ยไอ้ชายยิ่งพ่อแม่ที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างแดนกับบ่าวดินขอสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวดินทักทายพี่น้องเช้าของวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่โจดคือเก่าครับเดี๋ยวช่วงสายๆบ่าวดินก็สิได้ไป โรงพยาบาลนะครับในตัวจังหวัดตามหมอนัดนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้ไผ่โจดน้องงามๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งบ่ครับสวัสดีครับ เขาดงเขาปลาน้ำกันครับ มื้อนี้ก็ได้น้ำขวดหนึ่งครับ น้ำคลอโรฟิลขวดหนึ่ง หยอดผักติ๋วครับ นี่ตะกกผักติ๋ว ป่าบ้านบ่าวดินกายังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ต้นผักติ๋วต้นบักโกหน้า ต้นบักเกีย นะครับ ต้นไส้ต้นน้ำแทงก็ยังคงมีนะครับนี่ต้นน้ำแทงครับ ต้นน้ำแทงโบราณเพิ่นก็เอาไปเอาหน่วยเพิ่นไปสระผมนะครับบ่าวดินก็เคย แม่เพิ่นสระผมให้นะครับ มันก็มีมันแซงจักหน่อยเขาหน้าปลาแล้วบ่าวดินก็สิได้ขุดมันแซงนะครับ นี่มันนกครับจักหน่อยบนเขาประดับดินหีดสิบสองข้องสิบสี่สิมาหอดมาถึงแล้วครับ เนี่ยบุญเขาประดับดินก็สิมาขุดเอาหัวมันไปใส่ห่อเขาหน่อยนะครับ กอโจดสิมีบ่กอนี่โอ้ยแม่แม่ครับ พอแล้วครับพอแล้วพุ่นนะ หน่อสวยๆเลยครับ โอ้ย หน่องามๆเลยพี่น้องครับ โอ้ยพี่หลานแม่ๆครับ พุ่น พุ่น หน่อโจดสวยๆเลยครับ ครับ อาปาดพูนะ แม่แม่ครับสุดยอดเลยครับพูนะ มึง นอสีขาวกำเมื่อคืนนี่บ่าวโจเพิ่นแกงใส่เห็ดใส่บกบัวพี่น้องพูนะ พุ่นพุ่นพุ่นดำดำนั่นแม่นอโจดเบิร์ดเด้อครับนะ พูนะ สวยๆเลยครับ ปาด อ๋องามงามพี่น้อง อืม อืม อ๋อสวยๆเลยครับ เอาไปปอกอ่อนๆเลยครับ โอ้ ปาดคุณนะพี่น้อง สวยๆเลยครับแม่ๆครับ อืม อืม อ่อนๆเลยครับ อ๋อ ครับ ปาด อืม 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 หน่องามๆเลยครับ คุณนะครับ หน่องามๆครับแม่ๆครับ สีขาวกำสวยๆเลยครับ งานหาพี่น้องครับ พี่น้องครับ คุณนะ เต็มเลยครับ หน่อไม้โจด หน่อแบบสวยเลยครับ นี่เบิ้ง คุณนะ สีขาวกำน่ะแม่นเบิดครับเบิ้งครับเบิ้งคุณนะ พุ่น พุ่น พุ่นพุ่นกำลังพ่นครับ อุ้ยสั่นสากหลากพี่น้องผม แน่นอนงามๆเลยครับ นะครับ ปาด นี่แหงนองงามครับ อืม สวยงามเลยครับ พูดนะ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ดีนะ หัวมุม ปาดสองนอนี่ สวยๆเลยครับ กันลองซองพี่น้อง เมืองจิตละครับลวดลายเพิ่น สวยงามเลยครับ ปาดพี่น้อง เบิ่งครับ เนี่ยเบิ่งกับบุหูว่าสีหน่อใหม่พี่น้อง ว้าว โอ้ย แม่แม่ครับ นะ นอโจดอ่อนๆเลยครับ พี่น้อง โอ้ย นี่ครับงามๆเลยครับครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยเสียงหักดังปัวปัวอยู่พี่น้องครับผม งามคักงามครับพี่น้องนะ ปาดก้อนนี่ นอพวงงามพี่น้องผม นี่ สวยๆเลยครับ นะครับ ปาดแม่ๆครับ คนละเนื้ออวบๆเลยครับ สวยเลยครับ สวยๆเลยครับ มีนอนหนึ่งพี่น้อง นี่ปุ้ยอวบๆเลยแม่ๆครับ นะครับ นะครับ พี่น้องคุณนะ หนอไหลสวยๆตรงนี้ครับอวบๆเลยครับ หนอใหญ่ ครับ โอ้ยหนอไหลเหรอวะหนอโจดพี่น้อง ตรงนี้ครับ สวยงามครับ โอ้โห อวบๆทั้งนั้นเลยครับ อุ้ย แม่แม่จ๋า เบิ่ง คุณนะ คุณนะครับ ปาด คุณนะ พี่น้อง มางามเทลา นะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับสวยๆ หน่อไม้ โจด ครับ หน่องามอีหลีครับพี่น้องครับ ว้าว ครับผมพี่น้อง สั่นสากลากบานี่ คุณนะ คุณนะ เดี๋ยวเด้อครับมือนี้ก็ การตั้งกล้องก็สิลำบากนะครับ นี่นะครับเต็มกำมือบาวดินอ่อนๆเลยครับ พี่น้องจ๋า เบิ่งไงครับ หุ่นนะ โอ้สวยๆเลยครับ โอ้ยลายสีเดียวกันเลยกับลำเพิ่นครับหุ่นนะ หากระตาครับ อุ้ย งามอีหลีพี่น้อง งามแต่แต่ เป็นกระตาสิบกิโลด้วยครับบ่าวดินเขามาแป๊บเดียวพุ่นนะ นองามงามครับแม่ครับ โอ้ยสั่นสากหลากพี่น้องเอ๋ยพุ่นนะครับ แบบสวยงามเลยครับพุ่นอ้อมกอเลยพี่น้องนี่ครับ พุ่นนะ พุ่นนะ อาดแม่แม่ เอฟ ซี ครับแต่ละกอเบิ่งที่ละครับน้องใหม่ไผ่โจดครับ สวยๆเลยครับ ลูกแม่แม่ คุณนะครับ โอ้ คุณนะ คุณนะครับ โอ้ย หน่อจังไดมาอลังการเนี่ยพี่น้อง คุณนะครับ ปาดกอนี่แห้งคัก คุณนะเบิ่งหนอเพิ่นที่ละแม่แม่ครับคุณนะ คุณนะครับ คุณนะ หน่อสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ โอ้โห ปาดพี่น้อง ปาด อืม แม่ครับแม่แม่ครับ สวยๆเลยครับ กับบ่าวดินก็ยัง ย่างออกจากป่า สิกลับไปหารถแล้วครับ โอ้ยได้เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย หวานคักโอ้ยก่อนนี่พี่น้อง เบิ่งแม่แม่ครับ เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง เบิ่ง มันเบาเบาดินอันนี้เอาเด้อครับพุ่นน่ะ พืดมาโผดมาเหลือแท้ครับพี่น้องผม หน่อไม้จังไดมางามแท้ครับพี่น้องครับ สวยงามเลยครับ พุ่นน่ะ กำลังสียางออกไปหารถแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ พุ่นน่ะ หน่อทั้งนั้นเด้ครับนี่ผมผลงานการหาหน่อไม้ไผ่โจดของบ่าวดินครับเสาร์วันที่สิบเก้าสิงหาคมครับ เบิ่งในพี่น้องสวดกระตาหม้อต่อครับ หน่องามๆทั้งนั้นเลยครับหน่อโจดสีขำสีขาวกำ เบิ่งเนี่ยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับเต็มกระตาหน่วยใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวดิน แกงนะครับแกงใส่เห็ดแกงใส่บักบวบสูตรยอดน้ำและย่างขนๆนะครับกรอบดีหวานดีครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับ ผมบ่าวดินกสิกลับละครับเมื่อนี้ได้หน่อไม้เต็มกระตาพี่น้องมึงเนี่ยครับ หน่อโจดสวยๆใหญ่ๆเลยครับ หน่อโจดเพิ่นกสิบ่ได้ใหญ่แห้งคือหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อครับมีแม่ เอฟ ซี เพิ่นเม่นเข้ามาว่าหน่อไม้ไผ่โจดแตกต่างกับหน่อไม้อื่นๆแบบใดครับเพิ่นว่า หน่อไม้โจดก็คือหน่อเพิ่นจะเลี้ยวนะครับ จะเลี้ยวลักษณะนี้นะครับ บ่สามารถจะเอาเสียมซับได้ครับเพราะว่าถ้าเสียมซับมันก็จะ ได้ตัวแกมันไปหลายนะครับ มือเขาหัก หักไว้หักปุ๊บแตกออกมองใดก็คืออ่อนมองหันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือส่วนแก่ของเพิ่นลงพื้นข้างล่างครับ ส่วนปลายที่เฮาหักได้น่ะคือส่วนอ่อนทั้งเบิดเลยครับ คือคือเพิ่นขนเพิ่นก็บ่หลายคือหน่อไร่นะครับ ก็มีขนอยู่ครับ แต่ว่ามีนิดเดียวนะครับ แกงก็แซ่บบ่แตกต่างกับหน่อไร่ครับนะครับ กรอบหวาน หน่อไม้โจดนี่กรอบกว่าไผ่ไร่อีกซะด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับ ต้มจิ้มน้ำพริกนี่ก็อร่อยแซ่บครับพี่น้องผม น้ำบ่ทันได้ล้างแล่นเข้าป่าครับ บ่าวดินก็สิกลับละครับ กลับไปแล้วก็สิไปเอาเฟียงให้งัวนะครับ ไปหากับข้าวกับหยังให้คุณยายทองนะครับ น้องเมฆก็ต้มน้ำให้คุณยายทองอาบถ่าบ่าวดินครับ มื้อนี้บ่าวดินมาแต่เช้า เพราะว่าบ่าวดินจะได้ไปโรงพยาบาลตามหมอนัดนะครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับ จากพ่อพี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบ่อนนะครับ ที่เขามาเยี่ยมมาชมลูกหลานบ้านฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสาน บ่าวโตอีสานบ้านเฮา สาวเมฆอีสานพาเลาะครับ ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากพี่จากน้องที่มากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้บ่าวดินนะครับ ทุกๆเมนต์ทุกๆคำถามที่ ที่พี่น้องมีมาให้นะครับ บ่าวดินได้อ่านเบิดทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ตอบช้าแน่กะลูกหลานก็ขอโทษขออภัยนะครับ บ่าวดินภูมิใจและอบอุ่นที่สุด แม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพี่น้องที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ สารทุกข์สุขดิบนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ของบ่าวดินสุผู้สุคนครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างแดน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางลาว ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีครับ